หน้าบ้านนะคะหลังบ้านกับว่าบ้านนี้ค่ะพี่น้องหอมบ่อยๆ้ะค่ะโอเคค่ะเช้านี้ ขอใยด้วยนะคะพี่พ่จะขอใยด้วยนะคะทุกคนคะ่ะของข้อเนาะคะ่ะเพิ่งกันเลยบ่ดสิ้นนะคะแม่เองครับผม นะคะมันากาศตอนเช้าปล่อยๆนะคะเมืนขึ้นฝนตกปล่อยๆค่ะเย็นๆนะคะ,นนะ,คะแต่ตอนเสาร์มากค่ะอากาศจะดีๆประมาณนี้นะคะ ทำไมครับผมสวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศตอนจะหาบอยๆแล้วค่ะโอเคเช้านี้พี่ๆทุกคนคะคอยนะคะคอยดูคะ่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะดูค่ะนะคะพี่ๆทุกคนคะดูค่ะดูนะคะบรรยากาศเย็นส๊า ูเขาเขสวยๆค่ะเอาบรรยากาศนี่แหละค่ะมาฝากนะคะหน้าเขาค่ะยอดเขาค่ะหน้าบ้านนะคะหลังบ้านกับพ่อพานี้ค่ะพี่นอ้องตอนเช้ามาก็คึมๆน่ค่ะบรรยากาศตอนตสาวเด้อดๆเหมือน,นบอกค่ะตอนเช้ามาก็คึมๆ เนี่นยค่ะบรรยากาศตอนจะาสาวด้วจ้ะเด้ถึงบอค่ะทุกคนค่ะบรนยากาศโอ๊ยทำไมคะ ปล่อยนะคะมือขึ้นฝลนตกไปล่อยะค่ะเย็นๆนะคะแต่ตอนเสาร์มาค่ะอากาศจะดีๆประมาณนี้นะคะจ้านะคะพี่ๆทุกคนค่ะดูค่ะดูนะคะรรยากาศเย็นสดูคะด่ะเห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยอันทอดมาเอาค้าเกาะมา,นะะนเ,นมาเนาะค่ะก็เลยตีงอแงตองแงงสบายเลยค่ะพี่หน้องค้ะดูค่ะสวยงามไหมตอนตออเสานะคะพี่พี่ถุกฐานจ้าดูค่ะสวยไหมค้าพี่พี่ ูเขาเขสวยๆค่ะขอไปด้วยนะคะพี่จะขออไปด้วยนะคะูคะาากค้าเห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหมคะ ภูเขาก็สวยๆค่ะบรรยากาศสวยงามมากเลยอันทอดันอาข,า,อา,อข,า,ขาเกาะมาเนาะค่ะกันเลยตีงอะไรตรง่หนอ็ สบายเลยค่ะพี่หน้องคะ่ะดูค่ะสวยงามไหมตอนตะเสานะคะพี่พี่ทุกท่านจ้าปล่อยนะคะเมื่อขึ้นฝนตกปล่อยๆคะ่ะเย็นๆนะคะแต่ตอนเสามากคะ่ะอากาศจะดีประมาณนี้นะคะ สวยบอกคะ่ะพี่น้องจาอ้าหืไว้บ่อยๆแล้วค่ะค่ะส้านี้ไปปล่อยนะคะเมือขึ้นฝนตกไปปล่อยะคะ่านนยะคะเย็นๆนะคะแต่ตอนเสารมากคะ่ะอากาศจะดีประมาณนี้ไไนะคะ สวยบอกคะ่ะพี่น้องจา้าสาธนะคะพี่พี่ทุกคนคะ่ะดูคะ่ะดูนะคะบรรยากาศเยาาศ็นบรรยากาศสวยงามมากเลย อันทษอนบนเอาค้าเกาะมาเนาะคะ่ะกันเลยนีนงอแงกอแงของค้านะคะพี่ๆทุกคนคะ่ะดูคะ่ะดูนะคะบรรยากาศเย็นสุดของข้อเนาะคะ่ะเพิ่งกันเลยบมดสิ้นนะคะแม่เองครับผมดูนะคะ่ะบรรยากาศตอนเช้า สวยบอคะ่ะพี่น้องจ้าครับแม่เองลูกเอาผ้าคล็หกขอบ่อยๆ้วค่ะโอเคเช้า,า,านี้ตอนเช้ามาก็คึมๆมนี่คะ่ะบรัรยากาศตอนจะเสาวเด้อจ้ะเด้อสวน,นบคอค่ะครับแม่เองลูก เอาผาเคาะบรรยากาศสวยงามมากเลยอันโทษเหมันเอาข้าเกาะมาเนาะคะ่ะการเล่ดตีงอแงตองแงก็าาบายเลยค่ะพี่หนะะ้องค่าดูค่ะสวยงามไหมค่ะตอนต่อส่าวนะคะพี่ๆทุก่านจ้าหาวบอยๆเด้อค่ะตรงค่ะ เช้านี้